โอเค อีกแล้วนะครับ สับเกียร์ก็มีเสียงตดนะฮะ สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับเบนซ์ W204 นะฮะ เหมือนกันเลย C Coupe วันนี้มาจัดแล้วอีกคันนะฮะ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์ สูตรลับหญิงทองหล่อนะฮะ สูตรนี้รองรับการจูน stage 2ได้เลยนะครับ สนใจยังไงนะฮะ อยากได้อัตราเร่งแบบ ปื๊ดอย่างนี้แล้วก็สับเกียร์มีเสียงตดอย่างเงี้ยนะฮะ มาที่อาร์ทอซิ่งได้เลย อยากวิ่งคลิกครับ สูตรลับหญิงทองหล่อ กับ W204 C Coupe นะฮะเบนซ์ทุกรุ่นมาได้เลยผมชอบมาก ขอบคุณครับ